คิดบากบันตั้งหน้า กาสิกิจพนิชยาการ
ไล่มันลงไป ไล่มันลงไปดีกว่า
อย่ามา
สิ่งเหล่านี้เป็นต้นเหตุที่จะทำให้เสน่ห์ของภาษาจากเด็กและเยาวชนชาวไทยทุกคน ผู้ซึ่งเป็นอนาคตของชาติ การกระทำเหล่านี้อาจจะความพร้อมของเด็กไทยเพื่อก้าวสู่ประชาคมอาเซียนแผ่นดินใช้สืบมา ภาษาไทยนับเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่ายิ่งของคนไทย
ทองมีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง อาศัยอยู่สองคนแม่ลูก คือครอบครัวของนายทอง ณฤดูการทำนา ไป ว่าแล้วนายทองก็ได้ไปไถนา สวยล่ะอีแม่คือนานมากเลยเนาะตะเว้นก็ขึ้นสูงแล้วคือนานมากเลยเนาะอีแม่ ผู้เป็นแม่ มันสิกองหน่อยแต่มันก็แน่นในได้บักลา อุ้ยบ่กินบ่กินเฮ็ดจังไดก็บ่กินดอกมื้อนี้ ว่าแล้วนายทองก็ได้เอาแอกไถนา ขึ้นมาตีท้ายทอยของแม่ ตายบัดนี้ โอ้ยลายัง